คุณไก่ขอบอกให้ทุกท่านทราบเลยนะคะว่า ประโยชน์การรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นจากการเปลี่ยนเบอร์มือถือเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราดูคนได้ง่ายและเข้าใจอย่างแท้จริง คุณไก่บอกเสมอว่า เบอร์มือถือไม่เคยหลอกลวง อยากรู้จักใครสักคน ขอดูเบอร์มือถือที่เขาใช้ เราก็จะรู้นิสัยใจคอเขาได้แล้วค่ะและเลขแต่ละคู่ในเบอร์มือถือมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและฐานะความเป็นอยู่ รวมถึงสามารถบ่งบอกนิสัยใจคอและอารมณ์ของผู้ใช้ได้ด้วย ท่านใดนะคะต้องการศึกษาเรื่องตัวเลขเบอร์มือถือ ขอแนะนำให้อ่านหนังสือเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตของคุณไก่ คุณไก่เขียนเองนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด เก้า เล่มโดยเล่มล่าสุดคือเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต ตอนรู้แล้วรวยค่ะ ได้รวบรวมความรู้และเคล็ดลับดีๆเอาไว้แบบครบถ้วน สนใจสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยค่ะ และสามารถหาซื้อได้จากร้านนายอิน ร้าน บี ทู เอส และร้าน ซี เอ็ด โดยรายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มแบบไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำนุบำรุงพุทธศาสนา และบริจาคให้ทางโรงพยาบาลและมูลนิธิ เพื่อการกุศลต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนต่อไป คุณไก่ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือด้วยค่ะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ